สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีฟืมทอผ้าคลุมไหล่ขนาด สิบหกลบ แปดสิบเอ็ดเซนฟืมทอผ้าสองตะกอมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ฟืมสิบหกลบแปดสิบเอ็ดเซนสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการเนื้อผ้าบางเบาพลิ้วดีเด้อค่ะ ก็ให้ใส่ขนาด สิบหกลบแปดสิบเอ็ดเซนเด้อจ้ะนี่คือฟืมทอผ้าสองตะกอค่ะ ฟืมทอผ้าคลุมไหล่สองตะกอ แบบเนี่ยผ้าพลิ้วๆเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะสำหรับฟืมทอผ้าสองตะกอขนาด สิบหกลบแปดสิบเอ็ดเซนแบบเนื้อผ้าพลิ้วๆเด้อค่ะก็รับทำตามสั่งเด้อค่ะ ขนาดนี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ ฟืมทอผ้าสองตะกอค่ะ งามๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี